นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา อิมัสสะธัมมะปริยายัสสะ อัตโทสาทายสมันเตหิ สกจังธัมโมโสตโบติณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมีกถา พรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้เป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนความรู้ความฉลาด ของพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้มาประชุมพร้อมกันวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันอาสาฬหะคือเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรหรือเรียกว่าปฐมเทศนา หรือเรียกว่าวันนี้เป็นวันที่แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วในโลก แต่ก่อนนั้นโลกนี้ได้มืดมิด ทำไมโลกจึงมืดมิดเพราะโลกไม่มีธรรมะ ถึงมีธรรมะก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าแสดงความถูกต้องในวันนี้ พระองค์จึงได้ทรงแสดงถึงสัมมา คำว่าสัมมาแปลว่าความถูกต้อง คำว่ามิจฉาคือความไม่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้องนั้นพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคือทางพอดี หรือเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา การที่ปฏิบัติไม่ตึงไปและไม่หย่อนไป การหย่อนไปนั้นใช้ไม่ได้การตึงไปนั้นก็ใช้ไม่ได้เช่นเดียวกัน ทำมากเกินไป ของดีถึงทำมากเกินไป ก็ไม่ได้รับประโยชน์ ของดีทำน้อยเกินไปคือย่อหย่อนเกินไป ก็ไม่ได้รับประโยชน์ อาหาร ที่เป็นข้าวปลาอาหาร มันก็เป็นของดี แต่ถ้าเราทานมากเกินไปก็ตาย แต่เราทานน้อยน้อยเกินไปก็เป็นโรคขาดอาหาร สิ่งที่พอดีนั่นคือรับประทานแต่เพียงพอดี ในเรื่องของพระเวสสันดรชาดก ชูชกที่ไปขอลูกของพระเวสสันดร เมื่อได้มาแล้วก็มาแลกกับทรัพย์สินสมบัติ ที่พระบิดาพระราชบิดาของพระเวสสันดรประทานให้ เพียงวันเดียวเท่านั้น ตาชูชกกินข้าวมากเกินไปเลยตาย ในคัมภีร์ท่านแสดงว่าท้องแตกตาย ก็แสดงว่าของดีนั้น ถึงแม้ว่ามีมากเกินไป ว่ามันดีก็ไม่ดีมันมากไป ถ้าหากว่ามันไม่มีเอาซะเลยหรือว่ามีน้อยมันก็ไม่พอใช้ เพราะฉะนั้นการที่เราเกิดมาเป็นคน เกิดแล้วก็ต้องแก่ต้องตาย อะไรที่จะเป็นสิ่งพอดีในชีวิตของเรา ชีวิตของเราที่จะทำความพอดีได้นั้น ก็ต่อเมื่อชีวิตเรามีบุญทุกวัน ถ้าชีวิตของเรามีบุญไม่มาก ก็หมายความว่าไม่มี คือไม่มีทุกวัน เราทำบุญทุกวันทำไมจะทำได้ เมื่อเรามีศีลเราก็มีบุญทุกวัน เรามี ภาวนาเราก็มีบุญทุกวัน เราสามารถทำได้ ศีลห้าสามารถทำได้ทุกวัน หรือเราจะสวดมนต์ภาวนา เราก็สามารถทำได้ทุกวัน อย่างนี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา คือข้อปฏิบัติอันเป็นหนทางกลาง คือเรียกว่าเราสามารถปรับชีวิตของเรานี้ ให้อยู่ในภาวะ ที่สำเร็จผลประโยชน์ บางคนนั้น ใช้ชีวิตสัมมาเลเทเมา ใช้ชีวิตด้วยความโลภความโกรธความหลง ใช้ชีวิตด้วย ความไม่มีสาระประโยชน์ ก็เลยมีชีวิตที่ไร้ค่า แม้เขาจะมีชีวิตอยู่เป็นจำนวนร้อยปีก็ไร้ค่า แต่ถ้าชีวิตนั้นเป็นชีวิตที่มี ศีล ชีวิตนั้นเป็นชีวิตที่มีประโยชน์ที่สุด บางคนคิดว่า เขามียศถาบรรดาศักดิ์สูงสุดนั่นแหละคือชีวิตที่เขาดี หรือบางทีก็คิดว่าเขามีเงินเยอะๆนั่นแหละชีวิตของเขาดี ที่จริงนั้น ถ้าหากว่าเขามียศถาบรรดาศักดิ์ เขามีเงินทองเยอะๆแต่เขาไม่มีศีล เขาไม่มีบุญ ชีวิตนั้นก็ไร้ประโยชน์ เงินทองไม่สามารถจะติดตนตามตัวไปช่วยอะไรเราได้ เงินทองเข้าของบ้านเรือนเคหสถาน ลูกเมียสารพัดไม่สามารถจะไปช่วยอะไรเราได้ ความดีเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ เพราะความดีนี้ เป็นสิ่งที่ เป็นอมตะธรรม เป็นสิ่งที่ไม่ตาย คุ้มครองป้องกันช่วยเหลือ แล้วก็สนับสนุน จุนเจือส่งเสริม ชีวิตนั้นนี้ ให้มีการพัฒนา สูงขึ้น สูงขึ้นตามลำดับ ผู้ที่ มีความประมาท ถือว่าเราร่ำรวย มีเงินมีทองมากถือเรามียศถาบรรดาศักดิ์มาก แล้วก็เสวยสุขไปตามเรื่องของโลก ในที่สุดเมื่อเขาดับชีพทำลายขันธ์ เกินถึงคราวตาย เขาไม่ได้อะไรไป ชีวิตอันนั้น จะดับวูบแล้วก็ต่ำต้อยลงไป บางทีอาจถึงนรก บางทีอาจถึงเปรต บางทีอาจไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วเป็นอะไร เมื่อเป็นเช่นนั้น สมบัติอะไรที่ช่วยเขาได้ ความมียศถาบรรดาศักดิ์ช่วยอะไร ความมีเงินทองเข้าของช่วยอะไร ช่วยไม่ได้ ชีวิตนั้นก็จะต้อง เรียกว่าอับเฉา ในที่สุด เมื่อไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ไปเกิดเป็นเปรตได้รับความทุกข์ยากลำบาก กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ยิ่งมีความทุกข์ยากลำบากยิ่งขึ้น เพราะเหตุ ที่เขาไม่สามารถ จะทำเงินทองเข้าของเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์ ไม่สามารถที่จะทำยศถาบรรดาศักดิ์เหล่านั้นให้เป็นประโยชน์ ผู้ที่สามารถมีความดี รักษาความดี มีความดีไว้ประจำทุกวัน เขาผู้นั้นต่างหากพระพุทธเจ้าสรรเสริญว่าประเสริฐแท้ เขาเป็นคนที่เกิดขึ้นมา ด้วยความเฉลียวฉลาด เขาเกิดขึ้นมา ด้วยความ ดี และเกิดขึ้นมาด้วยความมีชีวิตที่ประเสริฐยิ่ง ความดีและความชั่ว ความดีต่างๆไม่ได้วัดกันด้วยความร่ำรวย ไม่ได้รับ ไม่ได้วัดกันด้วยความสวยความงาม แต่ว่าวัดกันด้วยคุณธรรม คุณธรรมเท่านั้น ที่จะเป็นสิ่งที่วัดว่า คนนั้นจะเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนชั่ว คุณธรรมเท่านั้นที่จะเป็นสิ่งที่แสดง ให้เห็นว่า ผู้นั้นเป็นคนดี ผู้นั้นเป็นคนชั่ว ผู้ที่เป็นคนชั่วผู้ไม่มีคุณธรรม ผู้ที่ เป็นคนดีเรียกว่าเป็นผู้ที่มีคุณธรรม อันนี้เป็นเครื่องวัด บางคนนั้นมีเงินทองมาก แต่ว่าทำแต่บาป โกงเขาก็มี เพราะว่ามีเงินมากเข้า จ้างฆ่าคนนั้นบ้างมีเงินมากเข้ารุกที่คนนี้บ้าง มีเงินมากเข้า ข่มเหงคนนั้นบ้าง มีเงินมากเข้ากินสุรายาเมาบ้าง ผิดศีลบ้าง ลูกเมียใครไม่รู้ ทำผิดตะพึดตะพือ อันนั้นน่ะจะมีประโยชน์อะไร เมื่อเขามีเงินก็เปล่าประโยชน์เรียกว่าขาดคุณธรรม หรือผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ เอายศถาบรรดาศักดิ์ข่มขู่บุคคลผู้อื่น ใช้อำนาจข่มขู่บุคคลผู้อื่นให้เสียหาย อย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้ ก็เป็นบาปกลับคืนมาเป็นของตน ได้รับความทุกข์ได้รับความเดือดร้อน แต่ว่าถ้าหากว่า ผู้ที่มีเงินทอง มาก แต่เป็นผู้ที่มีศรัทธา เขาก็ได้ชื่อว่าสนับสนุนตัวเขาให้ดี เรียกว่าได้ประโยชน์ เกิดคุณธรรม มีเงินมีทองก็ไปสร้างโรงเรียน โรงพยาบาล ให้ทานคนยากคนจน พยายามช่วยเหลือมนุษย์ ให้พ้นจากความลำบากยากเข็ญ นั่นเขาเรียกว่าสร้างบุญเพิ่มขึ้นเรียกว่าคุณธรรม มียศถามียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจวาสนา ใช้อำนาจเหล่านั้น ช่วยเหลือบุคคลผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ช่วยเหลือบุคคลผู้ที่มีความลำบาก อำนาจเหล่านั้นก็กลับกลายเป็นประโยชน์ กลับกลายเป็นผลอันยิ่งใหญ่ ผู้ที่สร้างความดีต่างๆเหล่านั้น ไม่ใช่ว่า เขาจะทำไม่ได้ เขาทำได้ และทุกคนก็ทำได้เพราะอะไร เพราะว่า คำสอนของพระพุทธศาสนานั้น ดังกระหึ่มอยู่ทั่วประเทศไทย ยิ่งในวันอาสาฬหบูชา ยิ่งดังกระหึ่ม อยู่ทั่วทุกมุม ทั้งสถานีโทรทัศน์ ทั้งสถานีวิทยุ ทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งหนังสือวารสารต่างๆประกอบทั้งวัดวาอารามทั่วประเทศ ต่างก็ส่งเสียงธรรมะอันนี้ออกประกาศ เพื่อที่ให้ประชาชนได้ยินได้ฟัง เก็บเอาไปเป็นคำสั่งสอนละความชั่วประพฤติความดีละอบายมุขต่างๆอบายมุขนั้น คือการเสพสุราอบายมุขการเล่นพนันอบายมุข นี่การคบคนชั่วเป็นมิตรอบายมุข อบายแปลว่าสิ่งเสื่อม มุขแปลว่าหนทาง หนทางไปสู่สิ่งเสื่อมเรียกว่าอบายมุข เพราะฉะนั้น เมื่อเสียงธรรมะนี้ ได้กระหึ่มเข้ามาสู่จิตใจแล้ว ย่อมจะยังความเยือกเย็นให้เกิดขึ้น ทีนี้อยู่ที่ผู้ที่รับ ประชาชนคนทั้งหลาย ต้องตั้งเครื่องรับ เพื่อที่จะให้ธรรมะเข้าไปฝังสนิทติดอยู่ในใจ เหมือนกันกับวิทยุเครื่องส่ง โทรสถานีโทรทัศน์เครื่องส่ง เครื่องส่งแม้จะดีเท่าไหร่ แต่คนไม่มีเครื่องรับ ประโยชน์ก็ไม่ได้ส่งให้ใครดู ส่งไปก็ไม่มีอะไรไม่มีเครื่องรับ แต่เมื่อสถานีเครื่องส่งดีแล้วก็ยังมีสถาวิทยุโทรทัศน์เป็นเครื่องรับ ก็ทำให้เกิด ประโยชน์ต้องตามที่ต้องการ ชั้นใดก็ดี ธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่ดังกระหึ่มอยู่ในวันอาสาฬหะเช่นนี้ ท่านทั้งหลาย ตั้งเครื่องรับไว้ให้ดี คือตั้งจิตของเราไว้ให้เที่ยง การตั้งจิตให้เที่ยงนั้นเปรียบประดุจจะภาชนะ ภาชนะนั้น ก็คือสิ่งที่รอรับ ถ้าภาชนะนั้นตะแคง น้ำใส่ลงไปเท่าไหร่ก็ไหลหมด ถ้าภาชนะคว่ำ เลยไม่ต้องรับกันเลย ถ้าภาชนะหงาย ก็รับน้ำฝนได้เต็มที่ จิตใจของเราก็เหมือนกัน เรามีอะไรเป็นเครื่องซักฟอก จิตใจของเรา เรานำธรรมะสิ่งหนึ่งใด มาเป็นเครื่องซักฟอกจิตใจของเรา ให้ใจของเรานั้น ค่อยเกิดความสะอาดขึ้นตามลำดับ เกิดความสะอาดขึ้นมาได้เมื่อไร ใจของเราก็เรียกว่ามีสติ มีปัญญาก็เรียกว่าแสงสว่างคือปัญญา นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาย่อมไม่มี ปฏิบัติธรรม คือการกระทำจิต เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา เพราะว่าใจของคนเรานี้ คือ ใจที่เปรียบประดุจลิง ลิงนั้นมันอยู่สุขไม่เป็น มันก็จะต้องกระโดดไปต้นไม้ต้นนั้นต้นโดดไม้ต้นนี้ ถ้าหากว่ามันจะอยู่เฉยๆมันก็ยังขยับตาตามมันก็ยังขยิก มันอยู่เฉยไม่ได้ ใจของมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน เปรียบเหมือนลิง มันสายแสไปตามอารมณ์ต่างๆสุดแต่มันจะไป เมื่อมันไปเกิดความฟุ้งซ่าน ดีไม่ดีเกิดบ้าบอกันไป เพราะอารมณ์ ควบคุมจิตใจไม่อยู่ แต่การที่เราควบคุมจิตใจอยู่นั่นถือว่าประเสริฐแล้ว แล้วแหละถ้าหากว่าจะให้ประเสริฐยิ่งขึ้นไปกว่านั้น ก็นั่งสมาธิ นั่งสมาธิขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้าย มือเบื้องขวาหงายทับมือเบื้องซ้ายวางไว้บนตักหลับตา นึกพุทโธ เท่านี้ก็เป็นสมาธิ ห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีชั่วโมง นั่งสมาธิไป การนั่งสมาธิไปเช่นนี้ หลายวันเข้าจิตนี้ก็จะมีกำลัง เรานึกพุทโธเท่านั้น ก็ถือว่าเราภาวนาแล้วจิตมันเป็นสมาธิแล้ว โยมทั้งหลาย ต่างคนต่างก็พูดว่าแหมทำตั้งนาน ทำไมไม่เกิดสมาธิ แท้ที่จริงเป็นสมาธิอยู่แล้วโยมเองก็ไม่รู้ เหมือนกันกับเงินมันไหลมาเต็มเซฟแล้ว เต็มกระเป๋าแล้ว โยมยังว่าเงินอยู่ที่ไหน อย่างเนี้ย โง่หรือว่าฉลาด หรือว่าตาบอดหรือว่าตาแจ้ง เงินเต็มกระเป๋าแล้วยังหาว่าไม่มีสักกะตัง อย่างนี้ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น เมื่อเราพากันนึกพุทโธ ว่าพุทโธเพียงเรากำหนดพุทโธเท่านั้นจิตก็เป็นสมาธิแล้ว เหมือนกันกับคนขับรถ พอเวลาจับพวงมาลัยปั๊บนั่นคือสมาธิ ถ้าไม่เป็นสมาธิจับพวงมาลัยไม่ได้ จะไปจับมันถูกที่ไหนพอจับปั๊บนั่นคือสมาธิ หรือว่า <coughs> เมื่อ เราอ่านหนังสือ เราจับหนังสือพับถือว่าจิตเป็นสมาธิแล้ว อ่านหนังสือเป็นตัวตัวไปรู้เรื่อง เป็นสมาธิแล้วถ้าไม่เป็นสมาธิอ่านไม่รู้เรื่องหรอก ฉันใดก็ดี การที่พวกเรา ว่าพุทโธพุทโธ พอพุทโธพับเป็นสมาธิแล้ว นะโยมบางคนบอกว่าพุทโธเท่าไรก็ไม่เห็นมันสงบ นี่เรียกว่าพูดไม่เป็นเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วยังหาว่าไม่มี เมื่อพุทโธไปเท่าไหร่นั่นแหละคือสมาธิ จากที่หากว่าเราจะทำสมาธิให้ยิ่งขึ้นไป เราละพุทโธซะแต่เราก็กำหนดจิตให้เที่ยงได้ เรียกว่าจิตเราเลื่อนชั้นขึ้นไปอีกแล้ว ญาติโยมทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายได้พากันมาฝึกฝน หรือทำสมาธิในที่นี้ ถือว่า ทุกท่านเป็นสมาธิกันมาแล้วทั้งนั้น มากหรือน้อย อันนี้ก็สุดแล้วแต่ความขยันของใคร ถ้าใครทำสมาธิได้ ผู้นั้นน่าจะเป็นผู้ประเสริฐ เลิศจริงๆสามารถที่จะควบคุมในสิ่งที่บุคคลผู้อื่นทำไม่ได้ เกิดความเยือกเย็นเกิดความสบายเกิดความผ่องใสเกิดความสะอาด อยู่ในจิตใจนี่แหละ ถ้าหากว่าเรา ได้เป็นผู้ที่ทำสมาธิมาตามลำดับเกิดความสบาย นั่นแหละได้เงินเยอะแล้ว บางคนบอกว่า แหมทำสมาธิมาตั้งนานไม่เห็นมันได้อะไรเลย มันได้แล้วแต่ว่าคนนั้นเขาไม่รู้ ทำทำไปเถิดสมาธิต้องใช้การใช้เวลา คือเรียกว่าใช้ชั่วโมงบิน จะต้องใช้ชั่วโมงบินให้มันยาวๆทำไปเรื่อยวันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเดือนสองเดือนสามเดือนกี่วันกี่ปีทำไปเรื่อยไป พอทำไปเนี่ย ทำเท่าไหร่มันก็ได้เท่านั้นอ่ะ อย่างเรานึกพุทโธเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้น ได้เยอะทีเดียว สำหรับการทำสมาธิทุกวัน เมื่อทำสมาธิไปแล้วเนี่ยมันเกิดความ สงบ ความสงบนั่นคือ ความที่มีสมาธิมาก มันมากเรียกว่ารวมตัวมากขึ้นตามลำดับ จากคณิกาสมาธิเป็นอุปจาระจากอุปจาระเป็นอัปปนา เมื่อเป็นสมาธิก็เสร็จแล้วก็เป็นวิปัสสนา เป็นวิปัสสนาคือพิจารณาถึงความเกิดความดับ คือพิจารณาร่างกายเนี่ยให้เห็นว่าเกิดมาแล้วก็ตายไป จนกระทั่งเกิดนิพพิทยานความเบื่อหน่ายขึ้นมา อย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนา เรียกว่าสมถะวิปัสสนา ถ้าใครทำได้ ผู้นั้นจะเป็นผู้ประเสริฐ หรือเป็นผู้ดีจริงๆเรียกว่าได้กำไรในชีวิตนี้ ท่านทั้งหลาย ขอให้คิดเถิดว่าชีวิตที่มีค่านั้นคือชีวิตที่มีศีลสมาธิปัญญา ชีวิตที่ไม่มีศีลสมาธิปัญญาไม่มีค่าหรอกร่างกายนี่เรามาอาศัยชั่วคราว ไม่ช้าก็แก่ไม่ช้าก็ตายด้วยกันทั้งนั้น แต่ในขณะที่ยังไม่แก่ไม่ตายนี่ เราพากันสร้างความดีนี้ไว้ ขอให้ทุกคนจงพากัน เข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่อาตมาได้ชี้แจงแสดงมานี้ เมื่อท่านทั้งหลายได้สดับรับรสซึ่งพระธรรมเทศนา ที่อาตมาได้แสดงมานี้แล้วจงพากันนำไปพินิจพิจารณาเมื่อเห็นดีเห็นชอบประการได้แล้ว ก็จงพากันประพฤติไปตามก็จะประสบความสุขความเจริญ งอกงามในธรรมวินัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกที่ภาราตรีการดังได้แสดงมา เอวังก็มีด้วยประการฉนี ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาเสริสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลัง